โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีแบบไทยนะ อยู่กับนายอยู่กับนายอยู่กับนาย <laughs> ครับอยู่กับผมนะครับทัก bmotag นะครับ วันนี้ก็ เหมือนเดิมในทุกๆปีนะ ผมทำมาคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่สามหรือคลิปที่สี่เนี่ยแหละนะครับ ในการพูดนะครับ ส่งท้าย ปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ กิมมิคในวันนี้เราก็จะมีในการพูดถึงเรื่อง อดีตปัจจุบันอนาคตนะผม ก๊อปมาจากทางโอฮาน่านะคำพูดสามคำนี้เป็นคำที่ผมมีความรู้สึกว่ามันสามารถเรียนรู้และต่อยอดตัวเราเองได้นะ ก็ชอบสนุกถูกใจนะครับ หรือว่าชอบคอนเทนต์อันนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ช่องทางการติดตามนะครับ Facebook TikTok ไอ จี YouTube ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ โอเคสำหรับก่อนที่จะเข้าประเด็น สามหัวข้อหลักๆ ผมขอแสดงความยินดีก่อนนะครับ กับคนที่เข้ามาดูช่องผมนะ แล้วก็ยินดีด้วยนะครับ ที่คุณกำลังจะผ่านพ้นปี สองพันยี่สิบห้า ไปสู่ปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ยินดีด้วยที่คุณผ่านมาได้ ไม่ว่าจะผ่านมาแบบเฉียดตุย หรือ กระท่อนกระแท่น หรือผ่านมาได้แบบฉิวเฉียด หรือผ่านมาได้แบบสบาย ในปีนี้ผมก็ยินดีด้วยนะครับ คุณเก่งมากเลยที่ผ่านมาได้ รวมถึงตัวผมด้วย ขอบคุณตัวเองที่ยังผ่านมาได้เหมือนกัน นะครับสำหรับคนที่ยัง ดูทรงว่าเหมือนจะผ่านไปไม่ได้นะครับ ก็ มองหน้าผมนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ สู้นะครับ อะไรที่ฆ่าคุณไม่ตาย มันจะทำให้คุณเก่ง สู้ โอเค เดี๋ยวเราไปใน topic ของ ด้านของอดีตก่อนละกันนะ ไป อ่า มากันแล้ว ในส่วนของ topic อดีตนะครับ ผมใช้ background ข้างหลังเป็นอ่าห้องเรียนนะครับ อดีต ทำให้ปัจจุบันและอนาคตเราแข็งขึ้นได้นะครับ ผมเลยใช้รูปในห้องเรียน ซึ่งทุกคนต้องผ่านการเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ่านจากทางด้านอนุบาลประถมมัธยมนะครับ ปวช ปวส ปตรี ปโท ปเอก อะไรก็ช่างนะ ทุกคนต้องผ่านการเรียนรู้ และทุกการเรียนรู้ก็จะทำให้เราเติบโต ซึ่งในอดีตผมจะคุยอะไรดีล่ะ ขอบคุณก่อนเลย สิ่งแรกที่ผมจะทำและผมอยากให้ทุกคนทำ คือ ขอบคุณแล้วก็ขอโทษ ในช่วงเวลาอดีตนะครับ ไม่ว่า คุณจะทำไม่ดีกับใครนะครับ ส่วนผมก็ขอโทษนะครับ ขอโทษคนดูนะครับที่มาตรฐานวิดีโอไม่ดี ไม่ทำตามคลิปไวรัล ไม่ทำตามสิ่งที่มันฮิต หรือพูดจาไม่เข้าหูใครผมต้องขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงขอโทษ คนที่เคยผ่านทางในชีวิตนะครับ หรือแค่ผ่านทางกันเฉยๆ ถ้าทำอะไรไม่พอใจผมก็ต้อง ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าผมยังจำอดีตที่ผมเคยทำไม่ดีได้ ผมก็จะพยายามแก้ไขนะครับ อันไหนแก้ไขไม่ได้ ผมก็จะพยายามทำให้มันไม่เกิดขึ้นอีก พยายามไม่ให้มันเกิดขึ้นนะ ก็ต้องสู้ต่อในส่วนของด้านอดีตนะครับ มันมีหลายๆอย่างในอดีตนะครับ ที่มันผ่านมาแล้วผมยินดีที่มันผ่านไป แล้วก็มีหลายๆอย่างเหมือนกันที่มันผ่านไปแล้ว ผมรู้สึกว่าผมเสียใจ แล้วก็ไม่น่า ไม่น่า มันไม่น่า มันไม่ควร มันไม่ควรเกิดขึ้นในชีวิตผม หรือมันไม่ควรเกิดขึ้นกับชีวิตใครก็ตามที่ผมเข้าไปเจอนะ ผมก็ต้องขอโทษด้วย ผมพยายามนะครับ ที่จะปรับเอาอดีตมาใช้ในปัจจุบันกับอนาคตให้ดีที่สุด สติอารมณ์นะครับ เหตุผลเป็นเรื่องสำคัญมาก ผมเข้าใจนะครับในเรื่องของในการใช้ชีวิตตอนเนี้ยณวินาทีเนี้ยมันยังเป็นปัจจุบัน หลังจากผมพูดไปแล้วเนี่ย มันกลายเป็นอดีตไปแล้ว เพราะฉะนั้น การบริหารความเสี่ยงอดีตกับปัจจุบันไออดีตกับอนาคตก็คือปัจจุบันนะ แต่ตอนนี้เราพูดถึงอดีตก็คือ ก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ อันไหนที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะครับ คนที่ยังผ่านไปไม่ได้ ในอดีตที่เคยเจ็บช้ำหรือเคยเสียใจหรือมันอาจจะทำให้เราข้ามผ่านไปไม่ได้เงี้ยก็ต้องสู้นะครับ ข้ามผ่านอารมณ์ตัวเองให้ได้นะครับ เพื่อใช้เหตุผลนะครับ ในการดำเนินชีวิตในปัจจุบันนะครับ สู้ต่อไปนะครับ ในส่วนของอดีต ก็น่าจะประมาณนี้ คนดูคิดเห็นยังไงกับทางด้านอดีตบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน ความรัก หน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ของลูก หน้าที่ของการเป็นหัวหน้าคน ลูกน้องคน หรือหน้าที่ของการเป็นพ่อคนแม่คน ก็ถ้ามันผ่านมาแล้วก็อันไหนที่มันปรับปรุงได้ พยายามอย่าลืมมันนะครับ จดจำมันนะครับ เคารพมัน ขอบคุณมันนะครับ แล้วเราก็จะไปกันต่อในส่วนของปัจจุบันกัน ไป อ่าฮ่ามาแล้ว ขอเติมน้ำแป๊บนึงการกินกาแฟเนี่ย ตอนนี้ผม แทบจะกินกาแฟ ใช้คำว่าแทบทุกวัน <laughs> วันหนึ่งแก้วสองแก้ว ค่อนข้างเปลืองตังค์ใช้ได้ เหมือนซื้อซิกาเรตหนึ่งซองเลยนะ กินกาแฟวันวันหนึ่ง แต่ก็ยังดีนะก็กินกินไปเถอะ รูปที่สื่อในปัจจุบันนะครับ ผมใช้รูปของรถโดยสาร และคนที่กำลังเดินทางนะครับ ผมเชื่อว่าในปัจจุบันคนเราก็ยังต้องดิ้นรนต่อสู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดิ้นรนต่อสู้เพื่อให้ตัวเองมีชีวิตรอดนะครับ ดิ้นรนต่อสู้เพื่อให้ตัวเองมีเงินกินข้าวในแต่ละวัน ดิ้นรนต่อสู้เพื่อให้ตัวเองมีความหมายในชีวิต หรือว่ามีความรักหรืออะไรอย่างนี้นะครับ แล้วแต่องค์ประกอบโดยรวม everything ที่มันจะเกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ ก็อย่างที่บอกในช่วงต้นคลิปนะครับ ทุกคนยังต้องสู้เนาะในส่วนของปัจจุบัน ปัจจุบันจะชี้ชัดในส่วนของอนาคตได้ระดับหนึ่งแต่มันชี้ชัดในอดีตไม่ได้ แต่สามารถทำให้มันเกิดขึ้นในอนาคตได้ เราเรียนรู้จากอดีตมาถึงปัจจุบัน โดยปัจจุบันนะ สิ่งที่ตอนเนี้ยผมรู้สึกแย่ที่สุดมีสองเรื่องหลักๆ ที่ผมคิดได้ตอนนี้เลยคือ เรื่อง <laughs> อ่าผู้ติดตาม <laughs> ผู้ติดตามผมแม่งไม่ถึงเป้าเว้ย ผมตั้งเป้าไว้น้อยมาก ผมตั้งเป้าปีละร้อยคนเอง ด้วยคอนเทนต์ของผมมันไม่ใช่คอนเทนต์ดูดคลิป คอนเทนต์สายเด็ก คอนเทนต์สายผู้ใหญ่ คอนเทนต์ไวรัล มันเป็นคอนเทนต์ที่ผมอยากสื่อให้ทุกคนเห็นตัวผม รักผมที่เป็นผม ไม่ว่าผมจะเล่นเกมอะไรก็ตาม ซึ่งออกมายังไม่ค่อยดี คอนเทนต์ยังไม่ชัดเจน มากพอเท่าเท่าที่คนอื่นจะเห็น ก็เลยผลประกอบการก็เลยเป็นอย่างนี้ กับอีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องสุขภาพครับ สุขภาพผมแย่มากในปัจจุบันนี้ ผมเพิ่งรักษาการน้ำในหูไม่เท่ากันมา เนื่องจากแบบนอนไม่เป็นเวลาบ้าง อ่า มีการดื่มการ drink การ smoke หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ร่างกายมันถดถอย ก็พยายามจะลดมันอยู่ในปัจจุบันอยู่นะครับ เพื่อให้อนาคตดีขึ้น ด้านความรัก ก็ถือว่าไปได้สวย มีทะเลาะกันบ้างหรืออะไรกันบ้าง ก็ต้องค่อยๆแก้ไข ด้านฐานะการเป็นลูกทำได้ดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่ก็พยายามทำให้มันดีอยู่ ด้านฐานะหัวหลัก การเป็นครอบครัวสำหรับผมตอนนี้ก็ถือว่าถ้าสิบคะแนนคงเอาไป หกจุดห้า ยังทำได้ดีกว่านี้ แล้วก็มีเรื่องแย่ๆบางเรื่องที่มันเกิดซ้ำๆซากๆอยู่บ้าง เนื่องจากสไตล์ชีวิตเหตุผลอารมณ์ความรู้สึกอะไรก็ช่างทำให้มันมาถึงจุดนี้ ก็ก็หวังว่ามันจะไม่ไม่ไปกระทบอนาคตมาก แล้วคนดูเป็นไงบ้างครับสำหรับปัจจุบันที่เป็นอยู่เหนื่อยกันอยู่หรือเปล่าครับ หรือว่าสบายดีหรือชิลๆเฉยๆสำหรับคนที่ยังเหนื่อยเหมือนจะไปต่อไม่ได้นะครับ หยุดพักแป๊บหนึ่งนะครับ แต่อย่าหยุดก้าวนะ วันนี้คุณหยุดเดินได้ แต่คุณจะหยุดเดินไปตลอดชีวิตไม่ได้นะ คุณยังต้องไปต่อ คุณจะวิ่งก็ได้นะครับ คุณจะเดินก็ได้ คุณจะใช้มอไซค์ คุณจะใช้รถยนต์ คุณจะใช้เครื่องบิน ใช้เครื่องมืออะไรก็ได้ในชีวิตในการเดินทางต่อ เดินช้าได้ครับ แต่อย่าหยุดนะครับ ทำปัจจุบันให้ดีเพื่อส่งผลต่ออนาคตนะครับ ใครที่กำลังท้อนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนนะ น้องๆที่กำลังเรียนอยู่นะครับ หรือพี่ๆที่กำลังเรียนอยู่นะครับ ก็สู้ครับ ชีวิตแม่งชีวิตเดียวอะ take เดียว save ไม่ได้ครับ ตายไม่ได้ด้วย ถ้าตายก็จบกัน แต่ขอให้ตายแบบได้ทำอะไรสักหน่อย อย่าตายแบบคนขี้แพ้แล้วกันนะ ผมพยายามจะไม่พูดคำว่าตายนะ แต่มัน มันติดปากอะ เออ ทำไมวะนะ <laughs> สำหรับด้านความรักนะครับ ใครที่ปัจจุบัน อ่า มีคู่ครองชีวิตที่ดีนะครับ ก็รักษาเอาไว้เพื่ออนาคตที่ดีนะครับ ส่วนใครที่สูญเสียหรือกำลังจะสูญเสียในปัจจุบัน มันกำลังจะกลายเป็นอดีต พยายามใช้เหตุผลเยอะๆนะครับ อย่าใช้อารมณ์กับความรู้สึกนะครับ แต่ผมเข้าใจนะ คนที่ คนที่เขาสถานการณ์จริงอะเนาะ สถานการณ์จริงของคนเรา ไม่ว่าจะ ผมก็พูดได้ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องของผม มันเป็นเรื่องของคุณ มันเป็นเรื่องของคนอื่น ผมจะใช้เหตุผลคุยได้เสมอแหละ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องของผมเองหรือมันเป็นเรื่องของคุณเองอะคุณจะใช้อารมณ์กับความรู้สึกเป็นหลักไม่ใช้เหตุผล ห้ามไม่ได้ครับ ทำได้แค่ว่าผมก็คงพยายามได้แค่บอกนะครับ ว่าพยายามเก็บความรู้สึกอารมณ์ พยายามค่อยๆปรับนะครับ จะใช้หลักสูตร แปดสิบ ยี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบ ร้อยหนึ่งหรืออะไรก็ช่างนะครับ อย่าให้มันเป็นร้อยที่อารมณ์กับความรู้สึกแล้วกัน ขอให้มันมีเหตุผลมา balance ในชีวิตด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไปต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการทำงานนะครับ สถานะตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นฐานะลูก ฐานะพ่อแม่ หรือฐานะหัวหน้าหรือลูกน้องนะครับ ขอให้ไปต่อแบบใช้เหตุผลด้วยนะครับ ใครที่ยังผ่านไปไม่ได้ผมเอาใจช่วยนะครับ สู้ๆ กอดกอดกอด นะผมกอดแล้วนะ เนาะทำให้มันดีที่สุดนะครับ เพื่อให้มันส่งผลต่อยอดในปัจจุบัน เอ้ยในอนาคตนะ ซึ่งปัจจุบันตอนนี้ก็วางแผนคร่าวๆ ก็คงจะเป็นเรื่องของโฟกัสในการเก็บเงินเพื่อเอาไว้ใช้กินตอนที่ตัวเองแรงเหลือน้อย โฟกัสสุขภาพให้ตัวเองสุขภาพแข็งแรงนานพอที่จะแข็งแรงได้ โฟกัสทางด้านงาน ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรืองานออนไลน์ต่างๆ ก็พยายามทำให้มันดีขึ้น ก็หวังว่าทุกคนถ้าดูจนถึงจุดนี้นะ ก็หวังว่าจะไม่ใช้ชีวิตอย่างประมาทในปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อในส่วนของอนาคตที่ผมจะพูดกันเลยดีกว่า ไป กินแม่งทุก part ของชีวิต กาแฟเนี่ยมันดีจริง <laughs> อ๋อโอเค รูปของ อนาคตนะครับ ผมใช้เป็นรูปของ กรุงเทพ สยามไทยแลนด์เรานี่เอง ผมใช้เป็นกรุงเทพในตอนกลางคืน เพราะว่าในปัจจุบันเราไม่รู้ว่าปัจจุบันเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเอ้ยไม่ใช่ อนาคตเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเร็วมากเนาะ ตอนสมัยเด็กๆอะเพลง Body Slam อะ อัลบั้มหนึ่งเราฟังกันเป็นปีนะ หรือ ก๊อปไม้ หรือเป็กออฟไออะไรน่ะ พวกเนี้ย เราฟังกันเป็นปีนะลาบานงลาบานูเนี่ยเราฟังกันมาเป็นปีเลยนะ กว่าจะมีเพลงใหม่ๆ ซึ่งในอนาคตเราเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเร็วครับ หลังจากที่ผมลงคลิป ไป อนาคตไม่รู้ว่าเทรนอะไรจะมาใหม่นะ เทรนในการเก็บเงิน เทรนในการดูแลชีวิต เทรนในการใช้ชีวิตคู่ เทรนในการดูแลครอบครัวในฐานะการเป็นลูก หรือในฐานะการเป็นพ่อแม่ ก็คงจะเปลี่ยนไป นึกภาพไม่ออกแอบตื่นเต้นเหมือนกัน ผมก็ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง กรุงเทพเราจะเป็นยังไง ระยองจะเป็นแบบไหน ประเทศไทยจะไปถึงในจุดไหน สังคม ผู้สูงอายุจะมาเร็วกว่าเดิมไหม สงครามไม่ว่าจะเป็นทางต่างประเทศหรือประเทศไทยจะจบหรือยัง จะแรงกว่านี้ จะเบากว่านี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ คิดไม่ออกเหมือนกันนะ ในอนาคตคิดถึงอะไรกันล่ะ คนดูคิดถึงอะไร ผมอยากให้คนดูที่ดูมาถึงตรงนี้ลองคอมเมนต์หน่อยนะครับ ว่าคุณคิดยังไงกับอดีต คุณคิดยังไงกับปัจจุบัน คิดยังไงกับอนาคต คุณคิดยังไงกับตัวเอง ในอดีต ปัจจุบัน อนาคต สามอย่างนี้นะ เอามาคุยกัน ซึ่งจริงๆในอนาคตเราไม่รู้นะครับ รถเราอาจจะไม่มีล้อ ยามะเร็งอาจจะซื้อได้ตามร้านขายยาหรือเซเว่น เพราะว่าเราเคยผ่านจุดที่โลกเราเคยวิกฤตมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอหิวาโควิดโรคเอดส์หรืออะไรก็ช่าง เราเราผ่านมาแล้ว เราก็คงจะผ่านไปได้เรื่อยๆ ในอนาคต ซึ่งคนดูก็คงจะผ่านไปได้เหมือนกันในอนาคตนะครับ ถ้าเราผ่านอดีตมาได้ เราก็จะอยู่ในปัจจุบัน ถ้าเราสู้ในปัจจุบันได้ เราจะไปถึงอนาคตได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีในส่วนของปัจจุบันเพื่อให้อนาคตเราไปต่อ เปลี่ยนอนาคตให้กลายเป็นปัจจุบัน เปลี่ยนอนาคตให้กลายเป็นอดีตได้ ให้ทำให้มันดีนะครับ ซึ่งในอนาคตข้างหน้าผมก็คงวางแผนเหมือนในปัจจุบันนี่แหละครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเทรนด์มันจะเปลี่ยนไปถึงไหนนะ ในการเก็บเงิน ในการใช้เงิน วันนี้ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะร้อยหนึ่งเนาะ ร้อยหนึ่งผมเก็บสามสิบซึ่งในสามสิบเนี่ยผมก็แยกออกมาเป็นเอ่อสิบ สิบ สิบเนาะสิบแรกผมเก็บในส่วนของ emergency สามารถดึงมาใช้ได้ทันทีสิบที่สองผมก็เอาไปเก็บเป็นพวกลดหย่อนภาษีหรืออะไรก็ช่างที่จะไม่กระทบอนาคตของลูกของเมียของ แม่หรือของน้องชายตัวเองนะอีกส่วนหนึ่งเอาไปใช้ในความเสี่ยงไม่ใช่พนันนะเว้ยอย่าคิดว่าพนันนะไม่ว่าจะเป็นหุ้นนะครับหุ้นไทยหุ้นนอกซึ่งใน สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยผมก็หารออกไปเป็นอีกว่าหุ้นไทยเท่าไหร่ตราสารหนี้เท่าไหร่หุ้นอเมริกาเท่าไหร่ก็แบ่งแล้วแต่สัดส่วนใน สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงที่ผมได้มาเนาะ มันไม่เยอะหรอกครับ หวังว่าในอนาคตผมอาจจะแบ่งเป็น หกสิบ สี่สิบ ได้หรือ หรือต้องลดทอนลงมาเพราะว่าลูกกำลังจะไปเรียน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะในอนาคตแล้วคนดูคิดยังไงกับอนาคตบ้าง ก็หวังว่าจะดีตอนนี้แต่ผมก็ตั้งเป้านะว่าอนาคตซึ่งปัจจุบันเนี้ย ยอดซับผมถ้าเอาในเฉพาะ YouTube เนาะมัน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ จริงๆผมอยากได้ภายในสิ้นปีหน้าคือ หนึ่งพันห้าร้อย ถ้วนนะ แต่คงไม่ได้แล้วก็คงต้องไปทบปีหน้าเป็น ก่อนสิ้นปีหน้า จะต้องได้ หนึ่งพันหกร้อย ผมหวังว่าผมคงไม่ได้ดังมากแต่ก็หวังว่าคนดูผมน่าจะถึงหมื่นนะเพราะว่า ผมเพิ่ง ได้แชทกับพี่ พี่เจมส์นะพี่สกิทีวีนะผมพูดจริงนะเว้ยถ้าพี่เจมมาดูหรือใครตัดไปให้พี่เจมดูนะเว้ย กูจะไปจริงๆนะเว้ยถ้ากูได้ยอด sub หนึ่งหมื่น sub เดี๋ยวกูจะเอาพิซซ่าไปกินหน้าบ้านพี่เจมส์ พี่ไม่ออกมาก็ไม่เป็นไรพี่มารับของเดี๋ยวผมกินหน้าบ้านพี่ไม่เข้าไปในบ้านด้วยผมกินหน้ารั้ว เดี๋ยวผมกินเสร็จเดี๋ยวผมกลับ อย่างน้อยผมได้ทำตามเป้าที่ผมอยากทำนะยังไงก็ฝากเอาใจช่วยด้วยแล้วกันนะครับ นะ ก็ โอ้ที่คุยมาก็เกือบยี่สิบนาทีเลยเหรอ เอาใจช่วยแล้วกันนะครับเอาใจช่วย สำหรับ คนที่กำลังผ่านปีสองพันยี่สิบห้าไปนะครับคนที่ผ่านปีสองพันยี่สิบสี่มาแล้ว คนที่กำลังจะผ่านปีสองพันยี่สิบห้าและคนที่กำลังจะผ่านไปพร้อมกับผมในปีสองพันยี่สิบหก เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ตอนสิ้นปีสองพันยี่สิบหกนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูจนถึงตรงนี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับทุกทางช่องทางนะครับ bmotag ทุกช่องทางนะครับแล้วก็เดินทางปลอดภัยนะครับใครที่กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับใครที่มีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป ใครที่กำลังทุกข์นะครับ ก็ขอให้รีบพ้นจากทุกข์โดยที่ตัวเองได้เรียนรู้อะไรจากความทุกข์ตรงนั้นด้วยนะครับ ใครที่กำลังดิ้นรน สู้นะครับ มองหน้าผมนะครับ สู้นะครับ อะไรที่ฆ่าคุณไม่ตาย คุณจะเก่งขึ้นนะครับ ทางด้านความรักมองหน้าผมนะครับ ใครที่สมหวังในความรักอยู่ผมยินดีด้วยนะครับ แต่ใครที่กำลังจะสูญเสีย หรือใครที่เสียไปแล้ว ทำมันได้เต็มที่นะครับ เพราะถ้าวันนี้คุณทำเต็มที่แล้วคุณจะมองย้อนกลับไปในอดีตแบบภาคภูมิใจนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ ยินดีที่ได้เจอนะครับ แล้วก็ยินดีที่ได้พูดให้ฟังนะครับ ขอบคุณตัวเองให้เยอะๆนะครับ ขอบคุณตัวเองในอดีต ขอบคุณตัวเองในปัจจุบัน ขอบคุณตัวเองในอนาคต นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ Happy New Year ครับ สวัสดีครับ <laughs>